สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่เราหนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือสิบอันดับเกมแข่งรถภาพสวยอลังการการสร้างบนมือถือนะสำหรับใครชอบในเกมแข่งรถแต่งรถอยู่แล้วก็ดูเกมจากคลิปนี้ได้ครับผม ซึ่งในคลิปนี้คัดเฉพาะเกมเจ๋งๆมาพูดเลยนะเพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับผมเกมในคลิปนี้จะมีเกมที่น่าเล่นจัดจ้านทั้งนั้นเลย ส่วนจะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะชื่อเกมและการดาวน์โหลดเพื่อนๆสามารถดูได้ช่องของไม่ได้นะโอเค let's go เกมอันดับที่สิบ Need for Speed No Limits ก็ผม ซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมแข่งรถที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี่คือมานานพอสมควรแล้วแต่ว่าเกมนี่ก็ยังพัฒนาอยู่เรื่อยๆครับผม ซึ่งภายในเกมนี่คือจะมีรถหลายคันรถหลากหลายยี่ห้อให้เราเดี๋ยวเลือกเล่นมากๆเลยนะ ความเจ๋งเกมนี้คือภาพสวยจัดจ้านมากๆแล้วครับผม แต่ต้องบอกว่าสำหรับใครจะเล่นเกมนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคแรงมากก็เล่นเกมนี้ได้นะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีหลากหลาย challenge จะมีหลากหลายด่านให้เราเนี่ยเล่นมากๆครับผมต้องบอกว่าคือรถเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมเราสามารถเลือกรถในแบบที่เราต้องการได้ครับผมซึ่งสำหรับใครชอบเล่นเกมแนวรถแข่งอยู่แล้วอยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นนานๆได้ก็นี่แล้วครับผมต้องบอกในเกมคือจะมีเล่นเยอะพอสมควรนะแน่นอนเราสามารถปรับแต่งรถได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบแล้วครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ เก้า Racing Master ก็ผม ถ้าใครบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวภาพสวยสมจริงแบบอลังการเลยก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมเนี่ยคือมาจากค่ายยักษ์ใหญ่เลยนะแต่ว่าในเกมนี้คือจะมีระบบครบเครื่องมากๆคือจะมีลูกเล่นคือเยอะพอสมควรก็ผม ซึ่งภายในเกมนี่คือภาพสวยอลังการกันสร้างมากๆเลยนะสำหรับใครบอกเนี่ยอยากได้เกมแนวภาพสวยสมจริงก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นเกมแนวแข่งรถก็ผมคือเราสามารถแข่งเล่นกับคนอื่นได้นะคือจะมีหลากหลายด่านนะครับผมความเจ๋งเห็นไหมคือภาพสวยสมจริงมากๆเลยนะสำหรับใครอยากได้เกมแนวรถแข่งที่มีระบบครบเครื่องแล้วก็ smooth ลื่นไหลก็นี่เลยก็ผมแต่บอกในเกมคือจะมีรถให้เราเลือกเล่นคือเยอะมากๆครับผมไม่ใช่แค่มีเยอะแต่ว่าเราสามารถปรับแต่งได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการเลย ความจำค่อนข้างเยอะแต่ว่าคุ้มค่าที่จะเล่นครับผมเพราะในเกมนี่คือภาพสวยมากๆเลยสำหรับใครอยากได้เกมในแข่งรถมันๆก็นี่เลยครับผมจะมีหลากหลายด่านจะมีหลากหลาย challenge ให้เราเล่นมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมติดเครื่องไว้ได้เลยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะเล่นกับคนอื่นได้ครับผม เกมอันดับที่แปด w e b f r e d Mobile ก็ผม ถ้าพูดในเกมในแข่งรถก็นี่เป็นเกมแข่งรถมาใหม่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี่คือเป็นเกมที่แหวกแนวมากๆเลยนะ ปกติเราแข่งรถเนี่ยเราต้องเข้าเส้นชัยตามคนอื่นครับผมใช่ไหมแต่ว่าเกมนี้เราสามารถชนกับคนอื่นได้แบบมันอลังการเลยนะสำหรับใครผมเนี่ยแค่เข้าเส้นชัยยังไม่พออยากปะทะด้วยอะไรอย่างงี้ก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี่คือเราสามารถเล่นแบบมันๆได้เลยนะ ซึ่งเกมนี่คือต้องบอกเราว่าเป็นเกมแนวที่เราต้องเสียเงินด้วยนะสำหรับใครอยากได้เกมนี้ก็เตรียมเงินด้วยครับผมแต่ต้องบอกว่าเกมนี่คือเราสามารถเล่นออฟไลน์ก็ได้ด้วยสำหรับใครบอกเนี่ยอยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นตอนไม่มีเน็ตก็นี่แล้วก็ผมสำหรับใครที่สนใจในเกมได้เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่เจ็ด Mud Runner ก็ผม ถ้าใครบอกเนี่ยแข่งคนอื่นนะไม่เอาอยากได้เกมแนวไต่เขามากกว่าก็นี่แล้วก็ผม ต้องบอกว่าเกมนี่คือภาพสวยสมจริงมากๆเลยนะสำหรับใครบอกว่าเนี่ยอยากขับลุยโคลนอยากขับลุยเขาก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งในเกมนี่คือแน่นอนจะมีรถให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยแล้วผมจะมีหลากหลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกหรือรถหลากหลายอย่างเลยก็ผม ซึ่งเราสามารถขับลุยโคลนหรือว่าขับลุยป่าได้อะไรอย่างงี้คือจะมีหลากหลายด่านที่ท้าทายมากๆเลยนะต้องบอกในเกมนี่คือภาพสวยสมจริงครับผมถ้าใครชอบในเกมมาไต่เขาหรือว่าอยากได้เกมมาขับรถลุยโคลนอยู่แล้วก็นี่เลยจะมีรถให้เราเล่นคือเยอะมากๆเลยนะมันมากๆแล้วครับผมซึ่งนี่เป็นเกมออฟไลน์ด้วยเอาเล่นตอนไม่ไหนได้นะ เกมอันดับที่หก CarX Street ก็ผมถ้าพูดในเกมแข่งรถก็ต้องมีเกมไปติดมาบ้างใช่ไหมนี่เป็นเกมมาใหม่ที่อลังการมากๆเลยครับผมคือจะแปลกแหวกแนวมากๆคือน่าสนใจมากๆเลยคือในเกมนี่คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ก็ผม Open World ทีเดียวนะคือเราเข้ามาในแบบนี้คือแน่นอนเราสามารถขับไปไหนก็ได้ตามแบบตามใจที่เราต้องการแล้วก็ผมถึงแม้เราจะไม่แข่งกับใครเราก็สามารถขับรถเล่นได้นะซึ่งจะมีความสมจริงมากๆตรงที่ว่าเกมเนี่ยเราต้องเติมน้ำมันด้วยถ้าเราขับรถเล่นอะไรอย่างงี้น้ำมันระบบเนี่ยเราสามารถแวะจอดปั๊มน้ำมันได้ครับผมแต่ว่าถ้าเราเนี่ยขับรถเล่นอยู่แล้วเราเห็นคนอื่นแข่งรถแต่เราก็สามารถร่วมแข่งได้ด้วยนะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยครับผมแน่นอนเราสามารถเล่นคนเดียวก็มันครับผมซึ่งในเกมนี่คือจะมีรถหลายคันให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วยนะคือแน่นอนเราสามารถแต่งได้หลากหลายรูปแบบแล้วครับผมคือภาพสมจริงมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้แน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเสนอครับผมติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ห้า Asphalt ไนน์ก็ผมมาแนวเกมอลังการงานสร้างกันบ้างนะซึ่งต้องบอกกันว่านี่เป็นเกมในตำนานสุดคลาสสิกเลยก็ว่าได้ก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือจะมีหลากหลายภาคมากๆนะซึ่งแต่ละภาคที่ทำมาเนี่ยคืออลังการมากๆครับผมซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมภาคเก้าคือแน่นอนเราสามารถเล่นออนไลน์คนอื่นได้หรือว่าเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะซึ่งในเกมนี่คือจะมีหลากหลายด่านจะมีรถหลายคันให้เราเลือกใช้ก็ผมถ้าใครบอกเนี่ยอยากได้เกมแข่งรถที่มันอลังการก็นี่เลยซึ่งแน่นอนเราสามารถเล่นคนอื่นได้นะคือจะมีรถหลายคันให้เราเนี่ยเลือกใช้ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถรถของเราได้หลากหลายรูปแบบแล้วก็ผมเจอรถที่ชอบไม่พอเราสามารถแต่งเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนะภายในเกมเนี่ยคือจะมีเล่นเยอะและเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนะ เกมอันดับที่สี่ Real Moto ทู ก็ผมเนี่ยถ้าพูดในเกมแข่งรถก็ต้องเอาเกมรถมอเตอร์ไซค์มาบ้างใช่ไหมนี่บิ๊กไบค์เลยก็ผมถ้าใครบอกว่าเนี่ยจะได้เกมแข่งรถบิ๊กไบค์ก็นี่เลยซึ่งเกมนี่คือเราสามารถแข่งได้นะซึ่งถ้าเพื่อนๆบอกว่าเนี่ยโอ้อยากเล่นก็จริงแต่ว่านี่เป็นเกมออนไลน์หรือเปล่าหรือว่าเวลาไม่มีเน็ตจะทำยังไงเนี่ยสบายใจได้ก็ผมเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยเอาไว้เล่นตอนไม่มีเน็ตได้นะคือเน็ตกากขนาดไหนก็ไม่ต้องห่วงครับผมซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนเราสามารถเล่นแข่งได้ก็ผมคือจะมีหลากหลายด่านให้เราเนี่ยแข่งมากๆเลยนะซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีรถบิ๊กไบค์หลากหลายคันให้เราเลือกใช้ด้วยซึ่งเกมก็คือจะมีความสมจริงมากๆเลยนะคือการขับโค้งการเข้าโค้งเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยทำได้ smooth ลื่นไหลมากๆครับผมถ้าใครชอบในเกมแนวแข่งรถอยู่แล้วก็นี่เลยครับผมติดเครื่องไว้ได้เลยเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะ เกมอันดับที่สาม Cross ก็ผมถ้าใครบอกเนี่ยจะได้เกมแข่งรถก็จริงแต่ว่าอยากยิงคนอื่นด้วย <laughs> นี่นะครับผมซึ่งเกมมันคือจะมีความโหดแล้วก็ hardcore ขึ้นมากๆนะคือแน่นอนเกมเราสามารถขับรถได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบแล้วก็ผมแต่ว่าเราสามารถแต่งรถของเราได้แบบหลายรูปแบบแล้วผมคือติดอาวุธปืนอะไรอย่างนี้และเราสามารถนำรถที่เราแต่งเนี่ยออกไปยิงถล่มกับคนอื่นได้ก็ผมเป็นไงเจ๋งใช่ไหมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นออนไลน์คนอื่นได้ก็ผมคือเราสามารถแต่งได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบนะซึ่งแล้วก็ออกไปเจอคนอื่นก็ผมถ้าใครชอบในเกมแข่งรถอยู่แล้วอยากได้เกมแนวที่มันอลังการก็นี่เลยครับผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นออนไลน์คนอื่นได้ด้วยคือจะมีหลากหลายด่านจะมีหลากหลาย map ให้เราเนี่ยเล่นมากๆเลยนะลูกเล่นคือเยอะมากๆครับผมเราสามารถแต่งได้หลากหลายรูปแบบเลยตามแบบที่เราชอบแล้วครับผมเราสามารถแต่งได้คือเยอะมากๆครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องเสนอครับผมเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยนะ เกมอันดับที่สอง Grid Autosport ครับผมนี่เป็นเกมที่อลังการมากๆในเกมนึงนะ ซึ่งต้องบอกว่าเดิมทีในเกมนั้นมาจะเป็นฟอร์มอื่นมาก่อนครับผมแต่ว่ามาลงมือถือนี่คือก็ยังอลังการเหมือนเดิมเลยนะ ซึ่งเกมนี่คือเราสามารถเล่นของมันได้ครับผมคือจะมีความสมจริงมากๆเลย ซึ่งภายในเกมนี่คือจะมีภาพแล้วก็เสียงต่างๆเกิดทำมาได้อลังการมากๆครับผมแต่บอกในเกมนี่คือจะมีรถหลายคันให้เราเลือกใช้ด้วยนะ จะมีรถหลายรูปแบบแล้วก็ผมเลือกได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบเลย จะมีหลากหลายด่านจะมีหลากหลาย challenge มากๆครับผมแต่ถ้าบอกในเกมนี้สำหรับใครสนใจเนี่ยเกมไม่ต้องเสียเงินในการซื้อนะและความจำค่อนข้างเยอะครับผม แต่ว่ามันมากๆเลยเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่ต้องเสียไหนก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่หนึ่ง Ace Racer ครับผมนี่เป็นเกมแข่งรถที่มีระบบครบเครื่องมากๆเลยนะสำหรับใครโหเนี่ยอยากได้เกมในแข่งรถที่มีรถเยอะจะมีหลากหลายด่านมีรถเล่นเยอะๆก็นี่เลยครับผมเล่นด่านได้ไม่เบื่อง่ายก็นี่เลย ซึ่งในเกมเนี่ยเราสามารถเล่นแข่งคนอื่นได้ด้วย คือไม่ใช่แค่เกมแข่งรถธรรมดานะเพราะเกมนี้จะมีรถที่เราสามารถบินได้ด้วยครับผมซึ่งรถแต่ละคันเนี่ยจะมี skill ติดตัวด้วยนะคือเราสามารถใช้ skill ได้ครับผมบางคันอาจจะบินได้บางคันเนี่ยอาจจะใช้เทอร์โบได้อะไรอย่างนี้แน่นอนเราสามารถเล่นได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบเลยครับผมแน่นอนเกมเราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ด้วยและเราสามารถเชิญเพื่อนมาเล่นกับเราได้ด้วยนะภายในเกมเนี่ยคือจะมีเล่นเยอะแล้วจะมีหลากหลายด่านให้เราเล่นมากๆครับผมแน่นอนเกมนี้เป็นเกมที่มันมากๆเลยนะแล้วก็ภาพสวยมากด้วยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ด้วยต้องเชิญไหนก็เล่นนะเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับผมติดเครื่องไว้ได้เลย โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ที่สำคัญเนี่ยคลิปยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมถ้าคุณบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมเพิ่มอยากได้เกมมากกว่านี้อีกก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมานะคือเพื่อนๆสามารถกดดูคลิปต่อไปได้ก็ผมจะมีเกมนั้นอีกเพียบเลยให้เพื่อนๆหาได้นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะ See you again my friend บ๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลยแล้วเจอคลิปหน้านะ